เอ้ยออกใบหนึ่ง อ้าวพิมพ์เขียวออกใบหนึ่งท่านผู้ชมอ้าวออกสองใบ อ้าว
หากท่านกำลังมองหาเว็บขาย ID เกม ไอเทมโค้ดเกม บัตรไกหน้าเชล บัตรเติมเกมออนไลน์ ผมขอแนะนำเว็บนี้เลยครับ ขั้นเทพ ไม่โกงไม่เกรียน 100%แน่นอน ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะครับท่านผู้ชม
ฮัลโหลโจโจสวัสดีเด็กไทยหัวเกรียนทุกคนนะครับมาอยู่กับผมปาโนนจากช่อง PJ TPE
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
กันอีกแล้วท่านผู้ชม เย้วันนี้นะครับก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามาท่านผู้ชมนี่เลย ชุดแรกกลับมาท่านผู้ชมไม่แรหรอกเป็นชุดหายากท่านผู้ชมก็คือชุดหุ่นกระบอกนะครับท่านผู้ชมครับนี้ เป็นชุดที่หลายคนอยากได้ท่านผู้ชมเขากลับมาแล้วท่านผู้ชมนี่ เห็นเปล่าชุดนี้กลับมาแล้วท่านผู้ชมครับเป็นชุดหุ่นกระบอกนะครับขอแคปหน้าจอไว้หน่อย เอาไว้ทำปกคลิปท่านผู้ชมเอ้ยตอนแรกเจมบอกว่า มันสับที่ท่านผู้ชมตอนแรกเจมบอกว่าชุดเนี้ยจะใช้ไอ้นี่มากกว่าพิมพ์เขียวมากกว่าชุดที่คนอยากได้จริงๆคือชุดนี้นะท่านผู้ชมครับเป็นชุดที่ อันเนี้ยจะใช้พิมพ์เขียวแค่1อันนะครับส่วนอันนี้ใช้พิมพ์เขียว2อันส่วนนี้ใช้พิมพ์เขียว2อันเหมือนกันเป็นชุดที่คนอยากได้สุดนะคือจะเป็นหัวฟ้าตัวนี้นะท่านผู้ชม ก็ตอนนี้เขากลับมาให้สุ่มนะครับแต่ไม่สามารถใช้ ตั๋ว EVO ได้นะครับท่านผู้ชมก็คือตั๋ว EVO ใช้ไม่ได้ต้องใช้เป็นตัว diamond ใช้เป็นเพชรอย่างเดียวนะท่านผู้ชมในการสุ่มครั้งนี้นะครับหรือถ้าเกิดใครมีพิมพ์เขียวแล้วก็สามารถเอามาแลกได้ท่านผู้ชม ตู้นี้จะอยู่ประมาณ3วันนะครับท่านผู้ชมครับก็ ต้องจัดนะครับท่านผู้ชมใครไม่จัดนี่อดแน่ๆนะครับไม่จัดไม่ได้ท่านผู้ชมก็เดี๋ยว ผมก็จะทำการจัดไปนะท่านผู้ชม มา อันนี้ก็ ถ้าได้พิมพ์เขียวสักใบ2ใบผมก็โอเคท่านผู้ชมมาจัดไปครับ ดูซิว่ามันออกยากไหม เอ้ยออกใบหนึ่ง อ้าวพิมพ์เขียวออกใบหนึ่งท่านผู้ชมอ้าวออกสองใบ อ้าว เออ คือ ได้แล้ว หืม ได้แล้ว เอาจริง ได้เฉย งงเลย จริงดิ ได้ครับคือ ทีเดียว270เพชร เอ้ย ผมงงแล้วเนี่ย เอาจริงท่านผู้ชมคือ ทีเดียว เฮ้ย ผมยังไม่ทันทำอะไรเลยคือแบบ ผมงงเลยครับคุณผู้ชมคือแบบว่าผมยังไม่ทันทำอะไรส่วนนี้ผมคาดนี่อยู่ ทีเดียวออกคุณผู้ชมคือบอกเลยว่าออกง่ายเฮ้ยง่ายเกินทีเดียวพิมพ์เขียวออก2ใบ เฉย อะไรครับนี่คือแบบไม่ต้องลุ้นเลยใช่ไหมเนี่ยคือแบบ อะไรเนี่ยมันดวงมหาเทพจะชัดเลยคุณผู้ชมคือแบบว่า คือเขากะไม่ให้ผมลุ้นแล้วอะคือเขากะให้ผมได้เลยคุณผู้ชมคือแบบว่าโอ้โห เกินว่าแต่ตลาดมืดไปไหนคุณผู้ชมมันมาวันเดียวตลาดมืดอะ รูปนี้ก็สวยครับเก็บไว้หน้าจอไว้ก่อนนะคุณผู้ชม ผมยังเลือกรูปที่จะไปทำไม่ได้ ว่าแต่ตลาดมืดหายไปไหนคุณผู้ชมเฮ้ยตลาดมืดหาย เรือนนี้ อ๋อนี่ครับ จำรูปผิดนะคุณผู้ชม ใบเดียวได้คุณผู้ชมคืองงเลยอ่ะคือ ตอนนี้ผมเหลือตัวนี้ผมสามารถซื้อได้ผมดูเฉยๆคุณผู้ชมว่าผมสามารถซื้อตั๋วไซตามะได้ไหม ผมจะได้นี้คือเป็นตั๋วลูกหมัดโอเคครับซื้อไม่ได้คุณผู้ชมคือแบบ ก็เมื่อกี้ก็เป็นกิจกรรมที่ดีครับคุณผู้ชมผมไม่รู้จะพูดอะไรเลยคือแบบ ทีเดียวออกเลยก็เลยแบบ ไม่รู้จะพูดอะไรอะทีเดียวออก 270 เพชร คือแบบปกติชุดเนี้ย คือมันแพงมากคุณผู้ชมคือมาแรกๆอ่ะสุ่มไดมอนด์พอไม่มีใครพอมันชุดที่คนอยากได้อะมันมาอีกรอบในตู้นะ ก็แพงคุณผู้ชมแล้วก็ มาอีกทีก็คือแบบใน ตู้ว่าหมุน8ทีอ่ะโคตรแพงแล้วตอนนั้นผมอยากได้แต่ผมไม่มีงบไปผมก็เลยไม่เอานะคุณผู้ชม พอมาคราวนี้270เพชรเอาพิมพ์เขียว2ใบ ผมก็ <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรมาสุ่มนี้ต่อแล้วกันคุณผู้ชมคือแบบ โอ้อ้าวได้รองเท้าเฉย ได้รองเท้าคุณผู้ชมจริงๆอยากได้พิมพ์เขียวมากกว่านะ เดี๋ยวผมรับเพชรรายสัปดาห์กันจืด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 ผมซื้อแบบนี้เพราะมันคุ้มคุณผู้ชมอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวเพชรอ่อนมันไม่เข้า คือแบบทีเดียวออกเฉยอะ นี่มา2อัน โอ้ขอทีเดียวเยอะๆก็ไม่ได้ อยากได้กระเป๋าเฉยเนี่ยโอ้โหได้เสื้อซ้ำ ว่าไม่ได้คุณผู้ชม เสียไป120เพชรไม่ได้เลย แต่คือแบบผมงงมากเลยทีเดียวออก คือผมไม่รู้จะพูดอะไรเลยคุณผู้ชมคือตอนแรกผมว่าจะเอ้ยนี่จะบอกนะว่ามันสุ่มอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ทีเดียวออก2ใบ ผมก็เลยไม่รู้จะพูดอะไรกับท่านผู้ชมเลยคือแบบ ผมก็งงเหมือนกันครับอยู่ดีออกเฉย สงสัยผมมันจะดวงมหาเทพจริงๆคุณผู้ชมครับคือแบบ ดวงดีเกินอะไรอย่างงี้ท่านผู้ชมก็แบบว่าโอ้สุดจัดประหลัดบอก ถามว่าไม่พี่แคปหน้าจอบ่อยๆครับคือพี่แคปหน้าจอไว้ทำปกคลิปพี่เฉยพี่ไม่รู้จะทำอะไรนะครับคุณผู้ชม ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็น่าจะจบแล้วครับคุณผู้ชมคือผมได้แล้ว <laughs> คือมันทีเดียวออกอะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันออกง่ายจัง คุณผู้ชม ก็เอาเป็นว่าลองมาสุ่มกันดูคุณผู้ชมครับออกง่ายจริงนะคุณผู้ชมแล้วชุดใช่ ต้องใส่ให้ดูก่อนใช่ไหมโอเค ชุดจะเป็นประมาณนี้คุณผู้ชมคือหลายคนอยากได้มากเนี่ยชุดน่ะเพราะหัวเนี่ยมันสวยคุณผู้ชม เอ้ยผมเริ่มจะไม่ชอบหน้าพี่โดละ หน้าแกไม่เข้าโอ้เป็นไงคุณผู้ชมคือแบบ สวยงามอ่ะหลักๆชุดนี้คนจะชอบหัวนะคุณผู้ชมคือหัวสีขาวอ่ะสีขาวปนฟ้าเป็นหัวที่คนชอบที่สุดชุดเนี้ย ทั้งชุดนั้นหลักๆก็จะใส่หัวผ้าปิดปากแล้วก็ใส่ตรงส่วนของกางเกงนะคุณผู้ชม หลักๆเลยตรงเสื้อเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นเสื้อตัวอื่นนะคุณผู้ชมแต่ว่าสวยนะ โดยรวมแล้วเป็นชุดที่ยังสวยนะคุณผู้ชมยังมีความสวยงามนะในแบบของตัวเองนะครับคุณผู้ชม ซึ่งผมบอกเลยว่า เป็นชุดที่ดีมากคือแบบว่า ปกติได้ยากมาก คือแบบออกง่ายอ่ะ งงเลย ทีเดียวออก เกิน ออกง่ายเกินนะคุณผู้ชมก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมใส่ชุดนี้ไปก่อนละกันก็เอาว่าคลิปนี้นะครับคุณผู้ชมจบไปแต่เพียงเท่านี้ โอเคครับคุณผู้ชมคือแบบออกง่ายเหมือนได้ฟรีคุณผู้ชมแบบ270เพชรออกพิมพ์เขียว2ใบคือแบบ งงเลยครับคุณผู้ชมคืององู2ตัวเลยคือแบบว่างงมากไม่รู้มันเกิดขึ้นได้ไงคุณผู้ชม คือแบบว่าเฮ้ออะไรครับเนี่ย อะไรออกง่ายขนาดนั้นอันนี้ เพราะฉะนั้นต้องหาอะไรใส่คู่มันเนี่ยคุณผู้ชมในหน้ากากนี้เลยจัดไป มาต้องออกอะไม่ออกคุณผู้ชม ผมนึกว่าถาวรจะออกมาแล้วอันนี้อยากได้สเปซคุณผู้ชมอยากได้สเปซบวกความแม่นยำเผื่อมันจะแรงคุณผู้ชมเฮ้ยสเปซถาวรออกเฮ้ยเฉย เฮ้ย อะไรครับเนี่ยอยากได้สเปซบวกความแม่นยำสเปซบวกความแม่นยำก็ออก ดูดิคือตอนแรกผมใช้อัตรายิงอยู่แต่มันลดความแม่นยำอยากได้ความแม่นยำเพราะว่า คืออยากได้ที่ว่ากระสุนมันเกาะกลุ่มเพราะสเปซมันยิงแรงมากนะคุณผู้ชม ก็เลยว่าอยากได้ตัวนี้นะคุณผู้ชม ออกเฉย เนี่ยเปลี่ยนเป็นซองดำก่อน ช่วงนี้ยิงคนระยะใกล้ไม่ตายครับเลยเอาซองดำกดเลยว่า คือแบบ อะไรครับนี่ป่านนท์คือแบบคุณมันดวงดีอะไรขนาดนี้คือแบบโอ้โหเหมือน GM รักผมมากครับคุณผู้ชมคือว่า GM บอกเอ้ย ไม่ต้องลุ้นหรอกเอาไปเลยป่านนท์น่ะ คือแบบทำไงได้คุณผู้ชมคือถ้าเกิดทุกคนอยากได้นะครับแบบผมแล้วเอ้ยพี่ครับผมทำไงผมจะสุ่มทีเดียวออกคุณผู้ชมก็ จัดไปไฮคูลคุณผู้ชมก็บอกไปเลยครับว่าเป็นเด็กป่านนท์นะครับกดไลค์กด Subscribe ช่องพี่นะครับรับรองออกแน่นอนชมคือแบบว่า ถ้าน้องกดไลค์กด Subscribe ช่องพี่ปุ๊บคือเขาจะบอกว่าเฮ้ย นี่มันเด็กป่านนท์นี่หว่าต้องกดไลค์กด มากดไลค์กด Subscribe ช่องป่านนท์แล้วอย่างนี้ต้องให้มันออกแล้วอะไรอย่างนี้ท่านผู้ชมก็ นะครับลองไปทำดูนะท่านผู้ชม เฮ้ยแต่ว่าออกง่ายจริงออกง่ายมันได้ฟรีเลยแบบ สุดยอดนะครับท่านผู้ชมครับ ก็ไปละคลิปนี้โอ้โหสเปซก็ได้ชุดก็ได้อะไรกันครับนี่ต้องไปขิงคนหน่อยแล้วเอ้ย อย่าลืมนะถ้าเกิดใครไปสุ่มแล้วได้เหมือนผมนะอันนี้แลกไม่ได้โอ้โหวันนั้นไม่ค่อยเล่นตัวนี้ ถ้าเกิดใครอยากได้เหมือนผมนะก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับแล้วเกิดใครได้นะครับอย่าลืมไปขิงเพื่อนด้วยนะครับว่าได้นะคุณผู้ชมคือแบบว่าโอ้ยเป็นไงล่ะ สุดจัดนะครับคุณผู้ชมชุดที่แบบว่าคนอยากได้ครับ270เพชรออกครับคุณผู้ชม เกินไปครับคุณผู้ชมไปละ